ทำไมทหารญี่ปุ่นหลายคนถึงชอบอาวุธรุ่นนี้ และอาวุธรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้มีชื่อเรียกว่า knee mortar นั่นเองนะครับ หรือปืนคกแบบยิงด้วยเข่า แต่เอาจริง ๆ แล้วนะครับในการใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เอาตั้งบนเขานะครับ เพียงแต่ว่าเขาเรียกเป็นภาษาว่ามันเล็กมากขนาดวางบนเขาได้ แต่เวลายิงจริง ๆ ก็มักจะยิงจากพื้นนะครับบอกว่าเป็นความอัจฉริยะของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ เพราะณเวลานั้นนะครับเครื่องยิงลูกระเบิดของหลายประเทศนะครับจะมีขนาดใหญ่ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถผลิตให้มีขนาดเล็กได้นะครับ เพียงถือแค่มือข้างเดียวก็ใช้ได้เหมือนกัน โดยสามารถใช้ยิงระเบิดแบบ Type 91 หรือ Type 89 แบบ 50 มิลลิเมตรได้นะครับ ถึงแม้ว่าอานุภาพในการทำลายล้างเนี่ยนะครับ จะไม่ได้มีอานุภาพเท่ากับปืนครกแบบปกติของทหารอเมริกานะครับ แต่อาวุธรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการออกแบบอาวุธที่อัจฉริยะมากของญี่ปุ่น เนื่องมาจากขนาดเล็กใช้งานง่ายนะครับ จึงเป็นที่นิยมของทหารญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2